นะครับเดี๋ยวจะ โชว์สาธิตนะครับการขึ้นถัง ใยแมงมุม นะครับแต่ว่า กลัวกางเกงจะขาดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูไปพร้อมๆกัน อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ ทีนี้เราจะใช้เชือกในการประคับประคองนะครับ การใช้เชือกมันจะทำให้เราปลอดภัยนะครับนี่คือ safety นะครับเชือกนี้คือเชือก safety นะครับสำหรับ ลูกเสือเนตรนารี นะครับ ตอนนี้ ผู้กำกับมินก็กำลังลงนะครับเมื่อกี้ มี ลูกเสือของเรานะครับ โชว์เก๋า นะครับก็หล่นในรูใยแมงมุมนะครับโชคดีไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่ามีครูฝึกคอยประคับประคองอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตไป นะครับ แต่ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ ก็ เป็นทางนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ ยอดเยี่ยมครับ